ประนอมขอคอมพิวเตอร์ตัวดาราสาขา1สาขา2นายช่างทรงพลเรือนจริงท่าพุรามคอนกรีตสุนทรขวัญวงศ์นะฮะ อนุชาค้าไม้ ขอบคุณเหล็กราชพฤกษ์ ขอบคุณน้องกรีนอิดบล็อกอูไพศาลยนต์มิตรเทอร์โบ ซุ้มใหญ่รีสอร์ท ไทยเหนือฟาร์ม โอนอาหารปลา ประจบกระชังปลาบัวปีกไม้ ยิปอลูมิเนียม ท่านสสธนโชติอ่อนคำ ขอบคุณท่านวัฒนาอีแดง นะครับโดยท่านสสวัฒนา เจริญน้ำตาล มิตรค้าไข่ ผู้ใหญ่สว่าง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับศูนย์ค้าไข่สมาคมกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรโดยท่าน นายกสุนทรรัตนากร พี่กำนัน สุชาติอาแพ กำนันตำบลหนองปิง ขอบคุณท่านสสไพรัตน์นิสุติพงศ์ เอาหลานมาเล่นด้วยนะครับ ขอบคุณ ท่าน เสริมวุฒินะฮะเขาค่อยทางลาว รัตนาเคมีพันธ์ ตัวปุ๋ย RPJ คอนกรีต และอีกหลายท่าน โดยเฉพาะน้องๆของราชพฤกษ์เอ นะฮะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกครั้ง ไม่มีน้องๆเหล่านี้การจัดการแข่งขันนั้น ขลุกขลักแน่นอน นะฮะ ก็เล่นเอา กำลังนะออกกำลังกายไปไม่ต้องไปหวังผลอะไรมากมาย นะเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นเหนื่อยทั้งเล่นกีฬาเหนื่อยทั้งจัดการแข่งขันด้วย โอ้ นะครับ สนุกสนานไปนะครับอย่าไปซีเรียส
ครับโอ้โห
เชิญพี่คุณพีต่อครับ
ขอบคุณอาจารย์อำพลบริวารครับจะเลยนะครับอาจารย์อำพลก็ จะเป็นผู้ดูแลการแข่งขันฟุตบอลไทยครับระดับภาค 9 จังหวัดที่สนามไทยของเราวันที่ 13 เดือนนี้นะครับ
13 ถึง 20 13 ถึง 20
ครับโอ้โหยิงทันทีนาทีแรกอีกแล้วครับท่านณัฐวุฒิกันแล้ว คนเดียว ล่อไป5 ประตูเลยครับ โอ้โหไม่ถึงนาทีเลยครับ โอ้โหได้กล้องแจ่มด้วยจับภาพลง YouTube ครับ เหมือนทางบอกลูกเทตากล้องเรา
5 ลูกแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยครับ บอลมันทุกคู่ครับคู่ต่อไปอาจารย์พลใครเจอใคร คู่ต่อไป เตรียมตัวเลย บุญเที่ยงชี้ขวาออกซ้ายครับ อำนาจสรถ ไม้รังสรรค์เนี่ยไทยสงโอ้ลง จับบอลไม่อยู่ครับรังสรรค์พาบอลวนหนีมาทางกว้าง รังสรรค์คืนหลังไปโอ้ไม่ได้ครับบอลออก ผู้สินให้ทางฝั่งทีม น้องเบสครับ อาภิชาติ บางพิษได้ไหมอภิชาติ เอาลูกนี้เบาไปนิดครับ
ขออนุญาตครับเดอะแก๊งกับขุดมาเล่นมารับไปส่งรายชื่อนะครับ
โอ้โหแตะสวยมากครับตรงนี้ลูกนี้ชนเสา เกือบไปครับ
เดอะแก๊งกับขุดมาเล่นมารับไปส่งรายชื่อนะครับเขียนชื่อนามสกุลหมายเลขเสื้อข้างหลังให้ชัดเจนอย่าให้หลงไม่งั้นการถ่ายทอดสดระบบ YouTube ของท่านจะมีการผิดพลาด
ลงยูทูบเดี๋ยวเสร็จรายการนี้ดูได้นะครับเดี๋ยวลงให้ทุกคู่ เดินหลังมาครับพงศกรมาให้ครับหมายเลข9ไม่ได้ครับ หมายเลข9ก็คือ ชัยบัญชาชัยบัญชาลูกเวที
โอ้โหร้ายด้วยนั่นน่ะ ร้ายแล้วโอ้โหมันก็ตัวนั่นน่ะ นักเลงนั่นน่ะ ทำเหมือนไม่เป็นแต่เหมือนไม่เคย
ใครยิงบอลอะไรไม่ทันมองเลย
บอล
อภิชาติพงเสือครับ ตีเต้นมาเป็น3-6
19 19
เอา19พงศกรอีกแล้ว19พงศกรนะชัยบัญชาขึ้นสู่ให้อภิชาติพงเสือไหลต่อชัยบัญชาเปิดมาแถว2อภิชาติจิ้มไม่ทะลุครับ แฮนด์บอลเหรอ โอ้โห โอ้โหอภิชาติพงเสือครับ ดีช่วงนี้ที่อยู่นอกเขต โอ้โหพงศกรอ้าว ตรงนี้ต้องให้เครดิตพงศกรไปเลยครับ โดยผู้เล่น4 3มาเป็น4 ต่อ
9 19
19เหรอ พงศกรจันทร์วิถี4-6ครับ เอาละครับลูกกลมๆมีลมโอกาสพลิกสวยครับตรงนี้ พงศกร โอ้โหนี่ บอลมีความสนุกอยู่ตรงนี้นะครับ รังสรรค์นะไกรสง จ่ายขึ้นหลังให้บุญเที่ยงบุญเที่ยง ไม่ผ่านชัยบัญชาครับอภิชาติพงเสือเข้ากลางมาจ่ายคืนมาให้ชัยบัญชาลูกเวที ชัยบัญชาทำไงชัยบัญชาออกข้างมาให้อภิชาติพงเสือกระชาก แข็งแกร่งยิงมุมแคบไม่ได้ครับผู้สาวตัวบล็อกไม่ได้ครับ โอ้โหหมายเลข8ครับผู้รักษาประตูของทางฝั่ง ลานโพ สุเชษฐ์หาสนนครับ ประตู ชัยบัญชาจ่ายทะลุไปโอ้โหยิงไกลเลยครับตรงนี้ไม่จับเลยครับ6สีขาวครับ4สีส้ม6-4ครับสีขาวลานโพนำอยู่ โอ้โหลงนี้วุ่นไปนิดนึง พงศกร ไหลคืนหลังมา อ้าว คือผู้สาประตูนี่ แล้วมาเล่นนอกเขตด้วย ต้องให้ครูศิลป์อธิบายครับ กติกาฟุตซอลนี่เยอะเหมือนกัน นัทวุฒิไปแล้วครับ สองจังหวะ คืนเข้ามาจังหวะโต้กลับเลยว่าพระเจ้าเสือไปแล้วนะครับ จ่ายลูกพงศกรโอ้โหลูกนี้เป็นไซก้อยมากเลยครับ เกือบเลยครับตรงนี้ ลูกโต้กลับเกือบจะสำลิดผลแล้วครับ นัทวุฒิไปแล้วไม่แล้วครับลานเพอ ติดบล็อกหมายเลข5ครับชัยบัญชาหมายเลข9ครับชัยบัญชานุเวทีบล็อกออกมาได้ครับ บุญเที่ยง อ้าวสุพเนตรต่อมานัทวุฒิไปแล้วโอ้โหยิงแม่ เข้ามือผู้สาประตูเปิดมาติด สุพเนตรสีกองครับสุพเนตร ไหลมาให้กับลังสรรค์เนียนไทยสงฆ์ ตัวทบครับของกำแพงเหมือนกันลังสรรค์โอ้โหลูกนี้อำนาจสวรส หมายเลข6มาให้กับชัยบัญชาออกบอลเร็วไหมกับพงศกรจันทร์วิถีเอาให้อภิชาติยิงมุมแคบโอ้โหตามไปทั้ง5-6เอาเลยครับลูกกลมๆนี่ลงอยู่ข้างใน อภิชาตินี่เคยเข้าแคมป์ทีมของ บิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลมาแล้วครับอยู่ใน3วันคิดถึงบ้านกลับมาแล้วครับ โอ้โหคนเดียวของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนี่ยหมายเลข10อภิชาติพงเสือ เคยเข้าแคมป์ ของทีมของบิ๊กหอย ชุด2ครับ ปรากฏว่าคิดถึงบ้านครับหมายเลข10 5-6อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสนุกเลยครับ อำนาจสวรสแม่ติดบล็อกชัยบัญชานุเวที มันมากครับคู่นี้ สุพเนตรปอยครับโอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ จะอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้ ลานโพพยายามจะยิงให้หนีห่าง ทีมน้องเบสพยายามจะตีเสมอ อำนาจไหลมาไม่ผ่านชัยบัญชา ออกบอลเร็วมาหลังสันออกมาให้กับอำนาจอำนาจล็อกเข้าซ้ายไม่ผ่านชัยบัญชาโต้กลับมาครับอภิชาติคงเสือล็อกเข้าขวาแล้วยิงข้ามคานโอ้โห พลาดโอกาสไปอีกครั้งสำหรับน้องเบสครับ บอลลุ้นระทึกมากครับ มีโอกาสทั้งคู่เลยครับ อำนาจหลังสันหลังสันเย็นใจสง ล็อกเข้าซ้ายมา ไหลมาโอ้โหลูกนี้เอามาเกือบไปครับ เขียวออกมา อำนาจสุภเนศสุภเนศให้รังสรรค์เย็นไทยสง รังสรรค์โยกขวามา จ่ายฝากคืนมาให้กับณัฐวุฒิไปแล้ว หรือไปทางกว้างใช้ก้อยมาให้กับอำนาจโยกขวาที อำนาจยิงโอ้โห อุตส่าห์หายใจแล้วต้นคอแล้ว หนีอีกแล้ว หมายเลข14ครับอำนาจสมรส ขึ้นนำห่างไว้เป็น7-5ครับ โอ้โหบอลยิงกันถล่มทลายเลยครับคู่นี้ หมายเลข4มาได้ไหม หมายเลข4นี่นิคมครับ นิคมสนิทมากครับหมายเลข4สุเทพหาสนามผู้สามตัวเปิดมาแต่ทิ้งเสียครับตอนนี้ อำนาจโดนเจ้ามาไกลว่าจากลูกการแล้วทันทีว่านาสังเย็นใจสอง มาเลยครับล็อกหลบโอ้โหสกัดออกไปได้อย่างหวุดหวิดเลยครับตรงนี้ พงศกรจันทร์วิถีพ่อขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงมุม โรงพยาบาลกำแพงเพชรแล้วกำลังดังเลยครับตรงนี้ ชื่อร้านว่ามุมสบาย ตรงมุมโรงพยาบาลกำแพงเพชรทางไปท่ามะเขือครับ อำนาจ มาอภิชาติเอาบอลลงพงศกรปั๊มไม่อยู่ครับ อำนาจสมรสทำไงโอ้โหตรงนี้ ไหลมาให้สุเทพศรีกล่อมสุเทพล็อกซ้าย จ่ายออกมาให้กับอำนาจและณัฐวุฒิไปแล้ว ยังได้บอลอยู่ครับลานโพสีขาว อำนาจใช้ก้อยมาณัฐวุฒิโอ้โหที่ตรงกรอบ ถ้าเกินกรอบแล้วก็เป็นเรื่องเลยครับตรงนี้ น่าลุ้นอีกลูกหนึ่งของลานโพ 7-5ครับลานโพสีขาวนำ พงศกรจันทร์วิถียิงไกลบ้างโอ้ไกลจริงๆ ลุ้นระทึกครับ ไม่ว่าทีมใดจะพ่ายแพ้หรือได้รับการชัยชนะ ท่านก็จงภูมิใจเถอะว่าท่านทั้งสองได้โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดแล้ว อภิชาติไม่ทันครับตรงนี้ ทางฝั่งทีมลานโพขอเวลานอกครับขอได้ครึ่งละ1
ขอเวลานอก
ครั้ง ครั้งละไม่เกิน1 นาที
ก็โอ้โหยิงกันทั้งหมดรวมแล้วใน12ไปแล้ว
12โอ้โหถล่มทลาย
นี่เป็นคู่แรกที่ยิงกันระเบิดเถิดเทิง
โอ้โหในตั้งแต่เปิดสนามมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตั้งแต่พี่หัดสัตรินฉ่ำใจดีมายิงกันระเบิดเลย
โอ้โหตั้งแต่ <laughs> แต่คนหน้าตาดีตัดสินนี่ใช่ไหม
ครับหมดลายเสือไปแล้วครับ เหลือแต่ลายจระเข้
<laughs> หนักก็เก่า
กบดานอย่างเดียวครับ
แหมดูกันได้สนุกมากครับ คู่ต่อไปอะไรนะส่งไปชื่อมาเนี่ยนะ
ไม่ยอมมารับไปส่งในชื่อเลย
มันก็ต้องรอกันอยู่แล้ว
รอไม่ได้นะ
ไม่ให้ลงยูทูบมั้ง
เดี๋ยวแก๊งกับขุดมาเล่นครับประเภทขอมารับไปส่งในชื่อเลยนะครับ เขียนชื่อเขียนแท้นำชื่อจริงนามสกุลจริงหมายเลขเสื้อชัดเจนแล้วก็ลงวงเล็บชื่อเล่นไปด้วยจะเป็นพระคุณและถ้าเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากได้ยิ่งเยี่ยม
ใช่เพราะว่าลงยูทูบเพื่อความมันนะ เพื่อความมัน มันต่อเนื่อง นะ สมมติไปแล้วไปได้เลย <laughs> บอกกางเกงหนูสวยจังเลย Yellow card เลยหมายเลข 4นิคมสนิทมาก อำนาจโอ้โหยิงเข้ากรอบเลยประตูไม่พลาดครับ ยิงไกลทีโอ้โหแต่ไม่บอลไม่ เกือบผิดเหลี่ยมเหมือนกัน เอาอำนาจสมรสจดจ่อ ไม่ได้ครับประตูบล็อกได้เร็วมาก โอ้โหเที่ยงแต่ได้สวยครับ ลูกล้นไปถึงครับทะลุไปแล้ว โยกขวาได้ยิงโอ้ประตูเซฟได้อีกแล้วครับดาบหนึ่งไปแล้วดาบสองก็ไม่ได้ โอ้โหดาบสามไม่ตามมาฮะ
เอ๊ะทำไมมันชัดอ่ะ
ขอบอลหน่อยบอลหน่อยบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนเออ ส่งบอลเร็วด้วยบอลอยู่ไหน
ส่งคืนด้วยครับส่งคืนด้วยขอบคุณน้องสาวสวย
ส่งคืน ครับ
นะครับ
ครับ
หุ่นดีหน้าตาดีน่ารักมากๆเลยครับ
ครับ เขามีแฟนแล้วอาจารย์ <laughs> ขอให้เกิดชาติหน้าฉันใดสวยกว่านี้อีก10 เท่า ไปแล้วครับตรงนี้ พลิกมาได้ไหม พงศกร ให้สั้นมา โอ้โหตรงนี้หมายเลข 5เอาไม่ได้ครับ นพดลพินิจสมบัติยิงไกลแม่เกือบไปครับตรงนี้อำนาจสารถหมายเลข14
มารับอีก มาไม่ด้วยเลยทีเดียว
พรุ่งนี้ก็มีอีกนะครับ รอบรองชนะเลิศ เดี๋ยวแข่งกันกี่โมงคู่แรกเดี๋ยวฟังอาจารย์อาคมมณีวัน ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ พงศกร โอ้โห เอานัทวุฒิมาแล้ว ยิงโอ้ยโดนหัวพวก ฝั่งไหน <laughs> ไม่เป็นไรครับแพ้แล้วสอบขาวไม่จำเป็นได้ จังหวะเมื่อสักครู่ผู้ตัดสินบอกว่าเหยียบฟุตบอลลม เอาฉีดยาไม่โดนนะมาเพราะว่าพงศกรจ่ายเร็วมากแหมน้ำหนักเนี่ยคิดเร็วทำเร็วครับแต่น้ำหนักเกินไปนิดเดียวฮะ โอ้โห ยิงกันถล่มทลายแหลกลานเลยครับตรงนี้ คู่ต่อไปรับไปส่งรายชื่อเลย เอามาหยุดนิดนึง ไม่ได้ครับ ชัยบัญชา <laughs> อภิชาติคงเสือครับ อภิชาติให้สั้นมาแถวสองโอ้ไม่ได้ครับโดนโต้กลับไหม จ่ายมาให้ณัฐวุฒิมาแล้ว ณัฐวุฒิกระชาก ยิงไกลเลยครับตรงนี้ ถึงน้ำอยู่ครับสีขาวลานโพ
วันไหน
7-5
หน้าบ้านเราเนี่ย เก๋ไอ้เก๋บอกอ่ะ คนที่อยู่ปากดงอ่ะมาเป่านี่ อ๋อแล้วบอกว่าเอาใครมาคนไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
มาอีกแล้วไม่ได้ครับตรงนี้ สีขาวลานโพ
หน้าบ้านเลยบอก
สี ส้ม น้องเบส ครึ่งเวลาหลัง โอ้โหตรงนี้ ล้นมาถึงบุญเที่ยงวันนา หลบมาถึงณัฐวุฒิมาแล้วอ้าวล็อกหลบมาแล้วยิงไกลทันทีครับแม่โดนประตูเซฟไปหลายจังหวะมากเลยครับตรงนี้ จ่ายสายก้อยทะลุ โดนสุภเดชศรีกล่อมดักไว้ได้จ่ายเร็วมาให้อำนาจสารถอำนาจคืนมาสุภเดช สุภเดชเปิดออกมาให้กับอำนาจทีนึง ยังก้มหน้าไปได้ครับเปิดออกทางซ้ายให้กับบุญเที่ยงวันนา บุญเที่ยงทำไม บุญเที่ยงไม่ได้ครับตรงนี้ ชัยบัญชาลูกเวทีเล่นมาพงศกรมาอภิชาติ บอลพลิกได้ไหม
ในของผม
โอ้โหสนให้ทาง น้องเบสได้ครับอภิชาติพงศกรล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหเอาแล้วตามมาเป็น เท่าไหร่นะ 6-7 6-7แล้วครับ
อันนี้ iPad นะ
เอาแล้วสนุกแล้วครับ พงศกรดันวิถีแฮตทริกอีกแล้ว6-7โอ้โหอะไรจะล้นขนาดนี้ อ้าวพงศกรบอกมาเลยอภิชาติแดงเสือยิงอ้าว
นะ
ตีเสมอได้แล้วครับไม่น่าเชื่อเลยครับ แต่ก็ต้องเชื่อเพราะอภิชาติทองเสือยิงเข้า
พลิกให้ผมนี่ พลิกให้ผมนี่พลิกให้ผมนี่
7-7แล้วครับ14 ประตูแล้วครับไม่น่าเชื่อยิงกันแหลกลานเลยครับ เอาเสมอแล้วครับ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก3 นาที
หลังสัน
โอเคครับโอเคโอเค
ยิงโอ้ยลูกสะพานมาอำนาจยิงไม่ดี โดนกั้นก่อนครับ สุดยอดครับผู้นี้ยิงกันแหลกลานเลยครับ
ครับครับครับ
อันนี้เรียกว่าโคตรของโคตรมันเลยครับ
โอ้โห หลังสัน มาลูกนี้ขอโดนผู้รักษาประตู
ยังครับ
จังหวะที่ขอด้านนอกทีมที่ขอต้องได้เปรียบจังหวะได้เปรียบ อำนาจทางรถเข้ากลางให้ ออกบอลเร็วมาให้หลังสัน บอลออกครับตรงนี้ สุภเนศศรีแก่น ยิงแป๊กนะครับตรงนี้
ได้ครับ
ทีมที่ขอด้านนอกจังหวะได้เปรียบไปแล้วผู้ตัดสินจะให้ทันทีครับ
ครับพี่น้องครับ อย่าว่าอย่างคุณได้ยินครับคู่นี้มหามันขอเสียงตบมือหน่อยครั
14 โอ้โห
บโอ้
สุดยอดเลยครับ
ยสุดยอด14 ประตู
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในการแข่งขันที่วัดราชพฤกษ์สัทธารามประเพณีงานลอยกระทง
ครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใครที่เป็นเบาหวานหรือใครที่เป็นความดัน ห้ามดูคู่นี้โดยประการทั้งปวง
โอ้โหแล้วโรคหัวใจหัวใจดอกได้ไหม
ครับ
โรคหัวใจดอกพอดูได้
ครับ ถ้าหากว่าดูแล้วมีอาการ1669ครับ แป๊บเดียวหัวแหวหัวแหวมานะ
โอ้โห 7-7โอ้โห
แล้วเหลืออีก2 นาทีประมาณนั้น
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ บอลจะมันก็อย่างนี้นะครับ 7-7ไม่ถึงครับรังสรรค์แต่ว่าอำนาจโสรส นัทวุฒิไปแล้ว นัทวุฒิยกเข้าขวาหนีมา ยิงโอ้โหไม่ได้ครับ อำนาจโสรสยิงเฉียดเสาสองไปนิดเดียว เกือบไป อภิชาติกลางพลิกได้ไหมอภิชาติเสือบล็อกไม่อยู่ครับอำนาจคืนหลังมาสุเมธ ชัยบัญชาจ่ายให้อภิชาติ โอ้โห ผู้สินปรีชาคำพวงวิจิตร ให้ทางฝั่ง ทีมน้องเบสได้ฟาวครับ อภิชาติเสือหมายเลข 7ถูกกองหลังทางฝั่งทีมลานโพทำฟาว ระยะหวังผลของทีมน้องเบสครับ ถ้าขอ นกหวีดต้องของกำแพงต้องฟังสัญญาณเสียงนกหวีด ชัยบัญชาจับโอ้ยิงแป๊ก ยังได้อยู่ครับอภิชาติโค้งเสือ
อันนี้เรียกสวมหมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อก โอ้พลิกได้ครับตรงนี้ยิงมุมแคบ ไปติดอำนาจกองหลังของทางฝั่งลานโพ เอาเลยครับมีโอกาสได้ลุ้น
พี่กวินถ้าใครได้ลูกนี้โอ้โหอลังการ
โอ้โห ก็เป็นว่าเสมอกัน
7 ประตูต่อ
แล้ว
7
โอ้ อาจารย์มีลูกโทษมีลูกโทษมียิงมาบ้างหรือยัง
โอ้โห มีมา2คู่เอง
ล่ะโอ้โห
เอาแล้ว เป็นสายน้ำนะครับที่ยังได้นำเรียนนะฮะ
โอ้โห
ตอนนี้อยู่ที่ดวง และความสามารถของนักเตะ ประกาศ เดอะแก๊งหยุดมาเล่น ถ้าไม่มารับใบส่งรายชื่อท่านก็วอร์มกันไปเถอะ เราจะเป่าจนกว่าท่านจะส่งใบรายชื่อให้นะครับยังไม่มีทีมใดทีมหนึ่งมารับเลยสักทีม
ผมว่าเขาดูบอลเพลินนะอาจารย์
ขอให้เจริญเจริญนะพ่อคุณเอ้ย ตอนช่วงเตะลูกโทษเนี่ยเราจะปิดเพลงนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ลุ้น จนเยี่ยวเหนียวกันไปตามๆกันนะฮะ
เยี่ยวเหนียวนี่เป็นยังไงไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
ประกาศ
กดไปอีกครั้ง
หนูนาหยุดไปแล้ว ขณะนี้เจ้าโอกับ เจ้ามืดพาหนูนาไปพักรีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว เสียงนี้คุ้นๆเหมือนเจ้านันนะ เย้ยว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 นะ เดี๋ยวพี่ก็มีเชิญครับ
อ้าวคนที่หนึ่งอภิชาติพงษ์เสือครับ ของน้องเบส เคยเข้าแคมป์ของธวัชชัยสัจกุลบิ๊กหอยมาแล้วครับในทีม ชุดที่เขากำลังสร้าง เงียบๆโอ้โห หมายเลข 10ครับอภิชาติพงษ์เสือ ไม่พลาดครับ ยิงเสร็จแล้วก็จะไปเซฟด้วยครับ สุพเนตรศรีกล่อมนี่ก็เคยได้แชมป์ภาคกับทีมหนองเต็งมาเหมือนกัน ที่เล่นว่าเอก ไม่พลาดเหมือนกันครับ ฟุตบอลไทยวันนี้นะครับนี่สุพเนตรศรีกล่อม เคยไปได้แชมป์ภาคมานะครับ แล้วก็คนที่สอง นี่เป็นครู อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคด้วยเป็นเจ้าของอู่เก่งเซอร์วิสที่ลานดอกไม้ด้วยเป็นประธานชมรมกีฬาฟุตบอลลานดอกไม้ด้วย คนที่สอง ไม่พลาดครับ เขาบอกมาให้บอกว่ามีแฟนชื่อแตน <laughs> ข้าวแตน มาออกไปแล้ว ณัฐวุฒิปันและคนที่สองลานโพครับ ไม่พลาดครับโอ้โหยิงแบบมั่นใจเลยครับณัฐวุฒิปันและ 2-2เท่ากันเลยครับตอนนี้ข้างละ2คนยิง คนสุดท้าย ของชุดแรกถ้าเสมอก็จะยิงกันไปเรื่อยๆครับพงศกรจันทร์วิถีพ่อขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านมุมสบายอยู่ตรง ทางไป โรงพยาบาลกำแพงเพชรครับตรงมุมทางไปท่ามะเขือ คนที่สาม ไม่พลาด เราไม่ได้หวังกินก๋วยเตี๋ยวจากพี่สมบูรณ์จันทร์วิถี
เริ่ มมีการผลักหลังกันแล้วครับ
<laughs>
ให้ใครยิง
สุเชษฐ์หาสนนท์ผู้สาวตัวจะเป็นผู้มายิงครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับ ชุดแรก ครับเดินเดินวันบายวันตัวต่อตัว คนต่อคน
มีเตะกันเป็นคู่ครับ ใครทีมไหนจะพลาด ทีมน้องเบสทีมบีเตะก่อน
หมายเลข5นี่ก็นพดลพินิจสมบัติ ไม่พลาดเหมือนกันครับ หมายเลข5
เดินอาดอาดอาดเลย
อดิศร พันใจมั้งขออภัยครับหมายเลข15และ15มั้ง
หมายเลข5เมื่อกี้อันนี้หมายเลข 0
หมายเลข 5 อ๋อมาผมไปดูฟังผิดฝั่งเนี่ย อ้าวหลังสรรเนียนไทยสง
ยิงไม่ตรงกรอบ
อ้าว ไม่น่าเชื่อเลย